เกิดเป็นสาวสวนก็เป็นแบบนี้แหละจ้าทำงานบ่ได้อยู่ได้เซาแต่ว่าก็ทำงานอย่างมี ความสุขเป็นนายเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ เป็นนายเจ้าของเพื่อนๆจะเฝ้าเลื่อนผ่านยายทองไปใส่เด้อจ้ะยายทอง สิพามาเมือง สิพามาเมืองหมากฟักทองคือเก่ายายทองมาเก็บยอดฟักทองจ้ะ นี่ยายทองสิมาเก็บ หมากฟักทองหน่อยหลายหลายเพื่อนๆแบบนี้หลายหลายมันเป็นดกหลายมันบ่จับมันหลุดเนาะจ้ะมันเป็นมันดกคักหลายมันหลุดแม่เพื่อนๆมึงดูแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถิ่มเฮาก็เก็บไปสร้างรายได้มึงดูเพื่อน มึง พุ่นน่ะยายทอง มันติดยอด ที่มันเป็นหมากแบบนี้มันมันเป็นหมากยุ่นยอดแขนงมันบ่แม่นยอดโตกิ่ง บ่แม่นยอดอัน โตแม่มันเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นยอดเข้ายอดเดิมมันอันนี้พวกนี้มันจะแตกแหนงออกมาแล้วมันก็เลย เป็นหมากน้อยแบบนี้จ้ะถ้าเฮาจงไว้มันก็สิหลุดเพื่อนๆมันสิมีลักษณะ บ่สมบูรณ์แบบนี้มันสิบ่เต่งตึงเนาะจ้ะนี่ยายทองก็ตัดออกมาตัดออกมาสร้างรายได้ ลักษณะหมากฟักทองมันสิจับมันสิบ่ได้เป็นหมากแนวนี้จ้ะมันสิบ่ได้เป็นหมากแนวนี้ มันจะเต่งตึงก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะเฝ้าไปใส่ยายทองสิพาไปเมืองลักษณะหมากฟักทองที่มันสิติด ลูกได้ลูกนะจ๊ะเนาะยายทองก็เก็บ หลายหลายจ้ะ มันก็หลายหลายขันขันหน่วยแบบนี้ขันหน่วยแบบนี้ยายทองก็ตัดออกได้จ้ะนี่นี่ตัดออก บ่เอา ใครก็สิให้เขาหลุดเนาะจ้ะเนาะ ใครก็สิให้เขาหลุดทิมแบบนี้ไหมเพื่อน ยายทองแล้วสิบ่ให้เขาหลุดยายทองสิตัดเอา พุ่นน่ะจ้ะป้าฟักทองของยายทองมันก็หกหกเลยจ้ะ มันก็หกคักหกแน่ มึงดูเพื่อนหน่วยแบบนี้ยายทองก็บ่จงไว้เด้ยายทองก็สิตัดทิมแบบนี้แหละจ้ะตัดออกเนาะจ้ะเนาะ ตัดไปสร้างรายได้ตัดไปสร้างรายได้ บัดนี้ ยายทองสิพาไปเมืองลักษณะที่หมากที่มันสิจับ ให้เฮาได้ผลผลิตเนาะจ้ะ ย่าง ย่างไปเมืองกันจ้ะเพราะว่ายายทองบ่อยาก หม่นป้าแม่จ้ะมันคายถ้ามาเจ็บมันฟักทองจังสิยายทองกะเสียน ยามมื้อคืนแทบบ่ได้นอนจ้ะยายทองจะคัน คันตามง่ามมือน่ะแม่จ้ะมองที่เฮาไปเด็ดนี่จ้ะลักษณะถ้ามันสิ ลูกใหญ่ลูกโตมันสิเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะบ่มันสิบ่หงอยเหงาเนาะจ้ะเนาะ นี่ลักษณะแบบนี้เฮาค่อยบ่เอาเพื่อนๆนี่หมากใหญ่แล้ว ลักษณะแบบนี้เฮาก็จงไว้มันแก่ให้มันสุกเนาะจ้ะเนาะ ก็หลายอยู่ได้จ้ะหลายอยู่อยู่ในป่านี่ล่ะ หลายยายทองบ่อยากหม่นป่าเพื่อนๆยายทองคายแล้วอันนี้ แม่ค้าคนนี้พิเศษยายทองก็เก็บให้เพิ่นซื้อๆได้จ้ะแล้วมองดู นี่แบบนี้เฮาก็ จงไว้มันก็ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ แบบนี้เฮาจงไว้มันก็ใหญ่ นี่ลักษณะ ฟักทองของยายทองมันจะเขียวๆดำๆแบบนี้ขันหน่วยใดมันออกมาหน่อยๆ ทรงสิงอยเงาได้จ้ะทรงบ่เหลี่ยมแม่จ้ะบ่ซอบ่ใสบ่สดชื่นจังซี่ เฮาก็เด็ด เฮาก็ตัดออกนะจ๊ะเฮาก็ตัดออกแต่ว่าบ่ได้เอาถิ่ม ตัดออกเพื่อไปสร้างรายได้ได้เนาะจ้ะเนาะอันนี้คือป่า ฟักทองอยู่ในบ้านสวนยายทองเด้อจ้ะ